สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับวันนี้มาแก้บนให้น้องใหม่ที่วัดวีระโชตินะครับผมมาจุดประทัด20,000 นัดนะครับ ก็มาแก้บนให้น้องใหม่นะครับเพราะน้องใหม่ท้องได้เกือบถึง1 ปีแล้วนะครับก็เลย มาจุดธูปแก้บนกับพี่ไข่วัดวีระโชตินะครับผม นี่นะครับเรามาแก้บนกันนะครับวันนี้ก็มีพี่สรยาแล้วก็มีคุณป้ากุล คุณตาด้วยแล้วก็ บุญหลายนะครับมาด้วยกัน
แล้วจะไปจุดที่บ้าน
ได้ครับผมไปจุดที่บ้านก็ได้แล้วแต่เอ้ยตัวครับ
กลัวเขาเห็นนำ
โอ้กลัวเขาเห็นนำบ่
เห็นน้ำเนี้
ป้า เป็นคนเดียว อยากได้คนเดียว
ก็เลยจุดธูปขอพรด้วยนะครับวันนี้ครับ
เอาไหนคุณแป้งยังไม่มา
แป้งยังมาบ่หอดครับยังเอาหมูสเต๊ะอยู่ครับ
ฮะ
กำลังมาครับผม
เอาเมื่อกี้รถเก๋งสีดำเมียนมา
หมอของเพิ่น วิโก้โอ้ยรีโวล็อก
สีขาว
ตอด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 
เป็ดไหมน่ะ
25
ของเจ้าน่ะ2 5เจ้าขอเป็ดบ่เจ้า
เออ8
ของป้านี่จะเป็น0แน่เลย
ศูนย์เนาะ
ถ้าไม่0ก็9อ่ะ
วันนี้เรามาแก้บนนะครับ ที่วัดวีระโชตินะครับผม พี่ไข่วัดวีระโชตินะครับวันนี้มาจุดประทัดให้พี่ไข่20,000 นัดนะครับมาแก้บน ให้น้องใหม่นะครับ นี่นะครับ
เห็นไหมของป้าเป็น7
ตาแล้ว207งวดที่แล้วคือ707
มา
มี9แน่เลย
251นะครับของน้องใหม่แล้วก็ของคุณของป้ากุล
กันไปดื้อ
ของป้ากุล207ของบุญหลาย386นะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ อันนี้เราก็มาแก้บนกันนะครับเราก็ขึ้นไปจุดธูปบอก พี่ไข่วัดวีระโชติแล้วนะครับนี่ครับ
ตั้งที่แล้วต่อย
นี่ก็ผลงานของแบงค์นะครับนี่นะครับชื่อยังว่าลืมเลย
แต่ไอ้ตรงกันจะอันนี้กันจะตอนความสั่งไฟขึ้นเนาะ มันกล้องมันกล้อง ไอ้บอลเต้นเอากู
ติดแล้วติดแล้ว กินได้แล้วกินได้แล้ว นี่ก็แอนนี่นะครับแอนนี่
มันชนนะเนาะ แม่ก็ไม่หวงเลย
ไม่หวง
ของช้าง
นี่พายแก้วพายแก้ว แก้วขี้ดื้อแอนนี่นะครับนี่แอนนี่ เดี๋ยว
สามมือแล้วแม่ มือที่สองบ่หมดไปโน่นเลยจ้า
จากเราแก้บนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวัดโพรงอากาศกันนะครับ ที่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ผม มาทำบุญที่วัดโพรงอากาศนะครับ ผม ก็เราแก้บนจุดประทัดให้ไอ้ไข่วัดวีระโชติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ที่วัดโพรงอากาศครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ